กับตั้งแต่ช่วงเช้าที่เราคุยกับบรรดาคนการเมืองมาดูเหมือนว่าข้อกังวลเดียวกันที่ทุกคนเห็นตรงกันคือข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะครับคำถามคือวันนี้จะเป็นวันที่คุณพิธาจะได้ไปต่อหรือไม่ในสภาสมัยนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในสภาสมัยนี้หรือเปล่าที่คุณพิธาจะได้ลุ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับช่วงนี้เราจะคุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเสรีพิศุทธ์ฟันธงข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด คุณพิธาสามารถที่จะผ่านได้ไหมครับวันนี้
คือทางสวบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นญัตติใช่ไหมฮะ
ครับ
คำว่าญัตติก็หมายความถึงข้อเสนอใดที่เสนอมาแล้วให้มีการลงคะแนนนะฮะหรือลงมติกันก็ถือว่าเป็นญัตติ เนี่ยตีความตามภาษาอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ เมื่อเมื่อทางวุฒิเขาบอกนี่เป็นมติ เกิดทางแปดพรรคไปบอกไม่ไม่ลงมติมันก็จะต้องมีการถกแถลงกัน
ครับ
เถียงกันไปเถียงกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงมันก็ต้องลงมติ
อืม
พอลงมติแล้วเป็นไง มันก็ต้องแพ้เขาอะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะเขาก็มีเสียงสว สองร้อยห้าสิบแล้วพูดถึงเต็มๆนะจะมีเสียงอีกฝ่ายหนึ่งอะรัฐบาลอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
สสอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ผ่านใช่ไหมพอไม่ผ่านก็เป็นญัตติที่ตกไปแล้วพอตกไปแล้วก็คือไม่ผ่านเลยไม่สามารถที่เสนอชื่อนายกต่อไปได้
อืม
นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเถียงกันญัตติเนี้ย เช้านี่มันจะเป็นเรื่องคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญซะก่อนนะ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญที่ทางกกตเสนอไปเรื่องคุณพิธาขาดคุณสมบัตินะครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องมีคำวินิจฉัยว่าวันนี้ละ จะรับ แค่มีคำสั่งรับ
อืม
หรือมีคำสั่งเกินกว่านั้นคือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
อันนี้ศาลก็สั่งได้เหมือนกรณีผมเสนอศาลศาลรัฐธรรมนูญไปว่าให้ถอดถอนคุณศิระในกรณีขาดคุณสมบัติ แล้วผมก็ขอให้ให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยแต่ว่าศาลไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ให้ศิระปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแล้วก็ไต่สวนรวบรวมหลักฐานกันไป
ครับ
ครับ
แล้วรวบรวมเสร็จก็ไปพิพากษาทีเดียวกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน มันก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญน่ะจะบอกวันนี้รับไว้พิจารณาแล้ว คุณพิธาก็อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้
ครับ
นะ แต่ถ้าบอกว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ คุณพิธาก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สส
อืม
แต่มีประเด็นอีกว่า ทางก้าวไกลก็บอกว่าเขาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสแต่ว่าวันนี้มาเลือกนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะไม่ใช่เลือกสส
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนละเรื่องกัน
อืม
คราวที่แล้วโหวตคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์ก็ไม่ใช่สส งั้นวันนี้ถือว่าคุณพิธาหลุดจากสสไปแต่ก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่
ครับ
นั่นก็ต้องมีสิทธิ์ใช่ไหมฮะ นี่อีกฝ่ายก็บอกว่า คุณสมบัติมันคุณสมบัติเดียวกันนั่นแหละ
อืม
อืม
ใช่ไหมการเป็นสสเป็นนายกคุณสมบัติมันก็อันเดียวกัน
ครับเพราะถึงที่สุดแล้ว
เพราะอยู่ นะ
ก็มีคุณสมบัติต้องห้ามการเป็นถือหุ้นสื่อ ครับ
นี่วันนี้ก็มันก็ต้อง อภิปรายกันอีก
อืม
ตัวนี้จะมาก่อน
ครับ
ครับ
มาก่อนเรื่องเรื่องมติใช่ไหมฮะ
อ่า
ตัวนี้ก็จะใช้เวลาในสภาก็อาจจะถึงเที่ยงนะ
ครับ
ศาลจะพิจารณาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับว่าจะรับหรือไม่รับ
ครับก็ก็มีมีเรื่องมาแล้วไงว่าจะอ่าน มีอ่านอ่านคำคำสั่งวันนี้นะครับว่าจะยังไงเช้านี้นะเก้าโมงครึ่งก็เป็นเวลาที่เปิดประชุมพอดี
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืมถ้าให้ท่านเสรีพิศุทธ์ฟันธงเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
น่าจะมีไปถึงโหวตไหมวันนี้ไม่มีไม่มีจะมีการโหวตเกิดขึ้นไหมหรือไม่มี
ก็มาติดสองด่านอย่างนี้มันก็ไปไม่ได้แล้วนะนะฮะโดยเฉพาะด่าน
อ๋อ
ไอ้เรื่อง เป็นยติหรือไม่เนี่ยนะฮะมันก็ไปไม่ได้หรอกเพราะ
ครับ
อืม
ว่าในที่สุดนะ
ครับ
อืม
ในที่สุดจริงๆเนี่ยนะเมื่อมีการลงมติมันก็เลยก็ต้องลงมติว่ามันเป็นมติ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าอ่านตามหนังสือชัดๆธรรมดาว่าข้อเสนอใดนะครับที่เสนอเข้าไปแล้วมีการให้ลงคะแนนหรือลงมติเนี่ยถือว่าเป็นยติ
ครับ อืม
เมื่อมันมันก็จะชัดๆหน่อย
คือมันดิ้นไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ว่านี่มันคือญัตติ
ครับ มันมันมันก็ไปว่ากันนะจะไม่อยากเอาความคิดผมคนเดียว
อืม
ทีนี้ถ้าถ้ามันไปต่อยากทั้งเรื่องของข้อบังคับเองทั้งเรื่องของคุณสมบัติเอง
ถูกไหมฮะ
พรรคร่วมเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปยังไงครับจะควรจะไปหาพรรคเก้าพรรคสิบท่านเสรีพิศุทธ์ก็ไปคุยมาแล้วแต่เหมือนจะไม่ค่อยได้รับการตอบรับนักทั้งชาติไทยพัฒนาทั้งประชาธิปัตย์ทีนี้
ครับ
ควรที่จะมีการ พลิกขั้วหรือทางก้าวไกลเนี่ยควรจะถอยไปเป็นฝ่ายค้านเองไหมครับหรือความเห็นเนี่ยควรจะเป็นยังไง
คือเนี่ย เดิมเนี่ย แปดพรรคร่วมตกลงกันว่าถ้าก้าวไกลไปไม่ได้จริงๆ
ครับ
ก็จะให้เพื่อไทยเป็นผู้จับ
อืม
โดยก้าวไกลก็อยู่ด้วย
ครับ
พูดถึงผูกมัดกัน
อืม
ใช่ไหมก้าวไกลอยู่ด้วย ถ้าเผื่อไปไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย ก้าวไกลอาจจะสละมาเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เดิมเดินมาแนวนี้นะ
ครับ
แต่นี้แนวใหม่นี่มันว่าถ้าเป็นมติมันเสนอไปแล้วมันตกอะ
ครับ
สมมติข่าวนี้ คุณพิธาตก ไม่สามารถเสนอโหวตนายกรัฐมนตรีได้แต่ว่าทางแปดพรรคก็จำเป็นที่ต้องเสนอ เสนอพรรคก้าวไกลนะเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยอีก
ครับ
โดยเสนอคุณเศรษฐาเป็นนายก ในถ้าสวเขาไม่เอาก็ตัด ก้าวไกลออกมันก็เลยเป็นญัตติ นะที่เสนอคราวนี้มันทำให้คุณพิธาตกไปด้วย
ครับ
แล้วก็จะเสนอคุณพิธาใหม่ก็ไม่ได้อีก
อืม
มันก็ผูกมัดไปไง
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเพื่อไทยก็จะต้องไปเสนอคุณอุ๊งอิ๊งต่อไปคุณอุ๊งอิ๊งคุณชัยเกษมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลต้องตกลงให้ดีว่าให้เดิมนะเราจะผูกกันไปนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าผูกกันไปแล้วเนี่ย ยังไม่ทันอะไรเลยเสนอยติเข้าไปแล้วเนี่ยพอเขาไม่เอาก้าวไกลผมก็ตกด้วยเนี่ย
ครับ
ผมขอขอขอร้องก่อนได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สองพรรคก็ต้องตกลงกันแล้ว
อ่า
นะเราพรรคเล็กก็ได้แต่ฟังเขาหรือว่า อ่าแนะนำไปอะไรต่างๆไปแค่นี้
ครับ
พรรคก้าวไกลเคยแสดงท่าทีไหมครับว่าพร้อมที่จะถอยออกจากแปดพรรคร่วมถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันไม่เป็นใจนะครับ
เองนะ ครับตอนแรกๆก็ไม่หรอก นะพอตอนหลังๆก็พอข้อมูลอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยอุปสรรคมันเพิ่มมากขึ้นรู้สึกว่าคุณ คุณปิยบุตรนะ
ครับ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะอันนี้มันก็ถือว่า ไม่ใช่พรรคก้าวไกลพูดนะ
ครับ
ครับ
คุณปิยบุตรพูดนะฮะก็รู้สึกว่าจะยอมถอย
อืม ครับ
นะมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับครับ
อืม
นะแต่คำพูดของคุณธนาธรปิยบุตรไงส่วนมากมันก็เหมือนกับก้าวก้าวไกลนะ
ครับอืม
นะครับ
ถึงถึงขณะนี้ถ้าถามท่านเสรีพิศุทธ์มีทางออกของพรรคก้าวไกลกับแปดพรรคการเมืองไหมในการที่จะฝ่าด่านตั้งแต่วันนี้ซึ่งสองสามด่านอย่างที่ท่านว่ามันมีวิธีการอย่างอื่นไหมฮะ
ก็วันวันนี้วันนี้ก็บอกแล้วไม่ผ่าน
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะต้องเสนอนายกครั้งต่อไปเนี่ยถ้า ก้าวไกล มันก็ไม่ผ่าน
ครับ
อ๋อ
เมื่อไม่ผ่านเนี่ยหมายความว่าเพื่อไทยเขาก็ต้องคุยกับ ก้าวไกล
ครับ
ใช่ไหมฮะว่า
อืม
ที่เราตกลงกันไว้เดิมเนี่ยหมายความว่าจะต้องไปด้วยกันเนี่ย
ครับ
ยังไงถ้าอย่างเงี้ยสวเขาบอกเขาไม่ให้ผ่านแล้ว
อืม
คุณจะเสียสละไหม
อ่าต้องมาคุยกันใช่ไหม
ครับ
อ่าต้องมาเสียสละกัน
คำถามหนึ่งที่ต้องเรียนถามท่านก็คือว่าการไปเติมเสียงสสได้ไหมอย่างกรณีของชาติไทยพัฒนาที่มีข่าวว่าท่าน ไปเจรจาทาบทามนะครับขณะที่ของประชาธิปัตย์คุณชัยธวัฒน์เป็นคนโทรไปเองอันนี้มันมันมันเป็นทางออกที่ตกลงกันร่วมของแปดพรรคการเมืองมันเป็นทางออกไหมครับหรือว่ามันยังไงก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้
มันจะเติมเสียงสสเติมเสียงสวมันได้ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ก็มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันไง
ครับ
ใช่ไหมเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบสสห้าร้อยเนี่ยรวมอยู่ใช่ไหมจะเอาเสียงที่ไหนมาเติมมันก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะไปเอาไปที่ป่าชาติไทยพัฒนาไปเอาภูมิใจไทย
อืม ครับ
ครับ
พลังประชารัฐใครๆก็มารวมได้หมด
ครับ
ใช่ไหมแต่อย่างก้าวไกลเขายังเขาก็ติดนะใช่ไหม
อืม
เขาก็ติดเขามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรารวมไม่ได้ละ
ครับ
อืม
เอ้าไปติดต่อพรรคชาติพัฒนากล้าพอมี คนท้วงมาก็ถอย
ครับ
ครับ
มันมันจะไม่เหลือพรรคแล้วใช่ไหม
อ่า
แต่อย่างเพื่อไทยเนี่ยเขายังไม่ได้มีอะไร
ครับ
นะเขาสามารถเอาคนนู้นเอาคนนี้มาเติมได้ หรือว่า กับเพื่อไทยกับ คุณประยุทธ์อ่ะคุณประยุทธ์ ไปแล้วนี่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหลือแต่พรรคพรรครวมพลังสร้างสร้างชาติแม้ก็บอกเหลือแต่พรรคไม่เกี่ยวคุณประยุทธ์เขาก็รวมได้
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่ฟังดูพอเห็นภาพอนาคตคร่าวๆแล้วนะครับช่วงนี้รบกวนคุณเสรีพิศุทธ์เท่านี้นะครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
พอได้เห็น